สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพนุชก็เข้าสวนนะคะ ทุกคนจ๋า เนี่ยป้านุชเข้ามาดูขนุนเนาะ มารดน้ำขนุน มาถึงบ้านก็ทำงานเลยนะคะ ทุกคน อยู่ที่สวีเดนไม่ได้ทำอะไรนะคะ ท่องเที่ยวเฉยๆแล้วก็เดินตากหิมะเนาะ <laughs> วันนี้ก็มาตอบคำถามนะคะ ทุกคนจ๋า มี FC ที่น่ารักก็ถามว่า ตั้งแต่เล่น YouTube มาทำไมไม่เห็นหน้าป้านุชเลย <laughs> ป้านุชก็ให้ดูได้แค่นี้นะคะ นอกนั้นขี้เหร่มากนะคะ ทุกคนจ๋า ถ้าเกิดให้ดูแล้วเดี๋ยว FC ไม่ยอมกดไลค์กดแชร์ให้ป้านุชอีกเนาะ <laughs> ป้านุชไม่ใช่คนสวยนะคะทุกคน FC ก็ถามมาเนาะทำไมตั้งแต่เล่น YouTube ป้านุชไม่เห็นให้ดู ไม่เปิดหน้าไม่เปิดเผยอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ้า ยังไงป้านุชก็รัก FC ทุกคนนะคะ ไม่เห็นก็ได้เนาะเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ทุกคน ปิดบังใบหน้านิดหน่อย ปิดบังใบหน้านิดหน่อยกลัวเห็นความสวยนะ <laughs> ต้องขออภัยมากๆเลยนะคะ ทุกคนจ๋า FC ที่น่ารักเขาก็ถามมาเนาะก็อยากรู้ว่าทำไมป้านุชไม่ให้เห็นหน้าสวยๆงามๆของป้านุชเลย <laughs> ตอนนี้ป้านุชยังไม่เปิดเผยนะคะ ทุกคนจ๋าเพราะป้านุชยังไม่มีเพื่อนเยอะ อีกอย่างหนึ่งก็ยังไม่ได้ผ่านกฎเนาะ ป้านุชก็ยังไม่รู้จะเป็นยังไงไปยังไงเนาะตอนนี้ยังไม่เปิดเผยนะคะ ทุกคนจ๋า FC ที่น่ารักทุกคนเนาะ อันนี้ก็มาตอบคำถามเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวรอตอบคำถามคำต่อไปนะคะ ทุกคนถามได้นะคะป้านุชไม่โกรธ ป้านุชชอบ FC ที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะ วันนี้ก็มาให้น้ำต่ออีกแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า นี่ มาให้น้ำขนุนเนาะ ป้านุชก็มาดูขนุน โอ้ย ขึ้นเครื่องมาก็ยังไม่หายปวดขาเลย ก็นั่งไม่ได้ ไม่รู้จะไปรอดไหมขนุน เพราะต้นเขาน้อยแล้วลูกก็เยอะ เดี๋ยวป้าจะต้องตัดนะคะ ทุกคนจ๋านี่ ถ้าขนุนไม่ดีป้าก็ต้องตัดออกนะคะ ลูกนี้ไม่ดีเนาะป้าขอดึงออกเลย เพราะว่า เนี่ยมันเน่าอ่ะดึงออกได้ ไม่ให้มีลูก เดี๋ยวจะต้องเอากรรไกรมาป้าลืมเอากรรไกรมาเนาะ <coughs> ขนุนก็ทำประมาณเนาะประมาณนั้น ป้าเข้าไปเช็คดูในสมุดป้าจดไว้165ต้นนะคะทุกคน ขนุน โน่นพ่อไปดึงน้ำมา <laughs> พ่อไปดึงน้ำรดต้นขนุน นี่ไงพ่อ พ่อไปรดน้ำ FC ถ่ายให้ FC ดู <laughs> นี่พ่อดูแลสวนให้เนาะทุกคนจ๋า ทำคลิป พ่อเป็นคนดูแลสวนให้ นี่ไงพ่อ เห็นไหมหล่อไหม <laughs> ตรงนี้มันทำใหม่นะคะทุกคนเนี่ย ทั้งบนนู่นคือเขา3 ปีแล้วเขามีลูก ปีกายนี้ก็มีลูกหน่อยนึงเนาะ อันนี้พ่อกับแม่เขามาดึงน้ำให้
อย่ามาแกเดินอย่ามา ลูกนี้ไปกรีดยา
ตรงนี้ก็เป็นป่าขนุน ตรงนี้ก็ป้าจะพามาดูป่า โอ้มีผึ้งด้วย พ่อนะผึ้ง บนต้นมะม่วงน่ะ มีผึ้งด้วย
อ๋อต้นมะม่วงเนี่ย
จ้ะ
ปล่อยมามันจะได้มาทำหลังให้เต็มนะ
เห็นว่า <laughs> มีผึ้งด้วยนะทุกคนดู ผึ้งอยู่บนต้นมะม่วงนะคะ มะม่วงนี้คือลูกใหญ่มากอ่ะ อุ้ยมันจะขับไหมเนี่ย
ก็ขับอ่ะ
กลัวผึ้งต่อยเดี๋ยวออกก่อน <laughs> ก็ ฝรั่งแก่เยอะเลยนะ เนี่ย เอาไปขายได้แล้วนะ เราจะทำปั๊มดึงน้ำขึ้นไปข้างบนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นมะขาม มะขามอยู่ฝั่งริมเนี่ย มะขามฝักใหญ่นะคะ ทุกคน มะขามดองอ่ะ คือเขาเรียกมะขามกระดานเนาะ เยอะหลายต้นเลยปลูกเป็นแถวแถว ทั้งหมดป้านุชทำสวนไว้ประมาณ10 ไร่นะคะ ทุกคน มีของกินของใช้เต็มเลย แต่ถ้าเวลามันโตขึ้นมาก็จะขายได้นะคะ มีกล้วยตรงนี้ก็สวนกล้วยแล้วก็พุทรา ตรงนี้ก็ปั๊มเนาะโห ปั๊มไม่ได้มาเห็นตั้งนานแล้วเนี่ย เริ่มพังแล้ว แก่มากเลยปั๊ม <laughs> เดี๋ยวจะต้องทำใหม่แล้วแหละ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสระปลานะคะ เนี่ยสระปลา นู่นแม่มานู่นเดินมานู่น เก็บพุทรา ป้าหนูก็จะปลูกหน่อไม้รอบคันสระ เอาปลามาปล่อยนะจ๊ะ เนี่ย ป้าหนูก็จะปล่อยปลาตรงนี้นะคะ นี่ ป้าจะให้ดูมะขามป้าปลูกเป็นแถวเลย อีกหน่อยเนาะมะขามมันก็จะโต ได้กินฝักเอาไปดองนะคะทุกคน ต้นมะลุม นี่คันสระเนาะคันสระใหญ่ เพราะป้าขุดสระนี่ ทำคันสระแบบรถวิ่งได้นะคะทุกคน มีมะละกอด้วยนะคะมะละกอลูกใหญ่มาก แม่จ๋า มะละกอลูกเบ้อเร่อเลย เนี่ย สุกด้วย ทำเยอะแต่ว่า ไม่ได้เอาไปขายเนาะ เหลือจะกินก็ขายได้ให้แม่ปลูกไว้ให้แม่กิน เพราะสวนของป้าทั้งนั้นเลยของแม่แม่ทำไม่ไหวหรอกแต่ว่าดูแลให้ ก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เนาะเพราะเราลงทุนเอาเงินลงทุน <laughs> ให้มาดูว่ามีขโมยลักปลาหรือเปล่าเท่านั้นเอง แล้วก็ดึงน้ำขึ้นแค่นั้น โอ้รอยนกมันจิก มะละกอ ป้านุชมีไร่อยู่ ตรงนี้ให้เขาเช่านะคะทุกคนทำไม่ไหวเนาะ ให้เขาเช่าไป10 ไร่ ป้านุชมีไร่อยู่30 กว่าไร่นะคะ30 กว่าไร่ คือไร่ป้านุชเองไม่ใช่ไร่ฝรั่งนะคะ ของป้านุชทุกอย่างของแฟนไม่มีเลยนะคะทุกคน เพราะเราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเขาไม่สามารถจะซื้ออะไรให้เราได้ เขาให้แต่เงินเดือนป้านุชเนาะป้านุชก็เอามาซื้อ ถือว่าเป็นเงินของเรา เขาให้เงินเดือนเราก็ซื้อ ก็คือจบ ของเขาไม่มีนะคะทุกคน ปลาขึ้นฮุบฮุบฮุบเลย ยังไงก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือนให้ป้าด้วยนะคะ ทุกคนจ้าเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ รัก FC ทุกคนนะคะ ทุกคนจ๋ามีอะไรก็ถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ